ในอย่าง ถ้าเกิดเราวิ่งวิ่งไปแล้วเราจะสไลด์เนี่ย ปุ่ม C อ่ะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราเปลี่ยนก็ได้นะครับ กด เอฟ หนึ่ง เอาปุ่ม C ออก กดปุ่ม Shift เอาปุ่ม Shift มาวางตรงปุ่มนั่ง แล้วกด Shift เนี่ย เนี่ยสไลด์แล้ว สวัสดีนะครับผม วันนี้มาสอนแนะนำนะครับ การตั้งค่าเกม Call of Duty Mobile นะครับ โหมด Multiplayer นะครับ กับมือถือ Android นะครับ โดยมือถือที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น vivo นะครับ อันนี้เป็น vivo V สิบห้า Pro นะครับ แล้วก็ต่อผ่านตัวเชื่อมจะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มีรีวิวไว้แล้วนะครับ สามารถดูรีวิวได้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ ตัวเกม Call of Duty Mobile นะครับ ให้ดูนะครับ ตรงใกล้ๆนะครับ ตรงยานพาหนะเนี่ย อย่างแรกเลยนะให้ตั้งเป็น อันกลางนะครับผมรูปแบบ B รถถังก็ใช้อัน B เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วน พื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดใครปรับตรงนี้ก็คือให้ปรับตามนี้เลยนะครับ ตรงคำว่า ตำแหน่งคงที่ที่มันมืดอยู่ตรงนี้ครับ ให้กดเปิดไว้นะครับ แบบนี้ อันนี้แนะนำก็คือให้เปิดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ส่วนช่วยเล็งเนี่ยต้องลองปรับดูนะครับ ว่าเราเวลาเล่นจริงเนี่ยมันมีผลต่อการเล็งมากแค่ไหนนะครับบาง ส่วนมากการช่วยเล็งมันจะช่วยดูดให้กลางตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากแบบยิงตรงหัวก็อาจจะไม่ต้องอาจจะต้องปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ผมพวกสลับอาวุธด่วนก็เปิดไว้นะครับ แล้วก็แอนหนึ่งคือปุ่มยิงจอด้านข้างซ้ายเนี่ยให้เปิดไว้นะครับ ตรงนี้ การควบคุมนะครับ เข้ามาที่การ layout กำหนดเองนะครับ รีเซ็ตที่หนึ่งก่อนให้มันกลับมาเป็นตำแหน่งเดิม แล้วก็เริ่มตั้งค่านะครับ เมื่อเรากดอ่าเมื่อเราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยเนี่ยกด เอฟ หนึ่ง มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่คำว่าใหม่นะครับ เพื่อเป็นการลบไปให้หมดเลย ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมง่ายๆ เอา ตัวอักษรนะครับ ที่เป็นรูปคันโยกสีแดงเนี่ยไว้ตรงปุ่มเดิน ปุ่มเดินด้านซ้ายนี้นะครับ ผม แล้วก็อันนี้นะครับที่เป็นรูปเมาส์คลิกซ้าย ก็คือคลิกซ้ายสีแดงเนี่ยไว้ตรงปุ่มยิงด้านซ้าย แนะนำว่าให้ไว้ปุ่มยิงด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านขวาเวลายิงแล้วมันจะเลื่อนตามอาจจะแบบเคลื่อนได้นะครับ ส่วนเมาส์ขาวรูปสีที่มีสีเขียวคือปุ่มเล็งนะครับ ผมแนะนำก็คือให้ใช้เป็นปุ่ม scope ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกระโดดนะครับ เพิ่มปุ่มเข้ามาทำยังไง กด space bar ที่คีย์บอร์ดที่หนึ่งนะครับ มันขึ้นคำว่า space มา เอา space มาวาง ตรงกระโดดอย่างนี้นะครับ C แนะนำก็คือจะเป็น นั่งนะครับ หมอบเป็น Z นะครับ อย่างนี้ ง่ายๆนะครับ ผมประมาณนี้เลย ปุ่ม R แนะนำนะครับ เป็นปุ่ม reload แล้วก็อย่างปุ่มใช้มีดนะครับ อาจจะใช้เป็นหาปุ่มที่มันใกล้ๆมือนะครับ อาจจะใช้เป็น F ก็ได้อะ F นะครับ มาไว้ตรงนี้ ส่วนปุ่มที่เหลือนะครับผมแนะนำตรงนี้ก็คือ ตรงเนี้ยที่เป็นพวก skill สามสี่อันเนี้ยก็ไล่ไปเลยนะครับหนึ่ง นี่นะครับหนึ่งแล้วก็สอง ก็วางไปนะครับสาม อย่างนี้อ่ะสี่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้คีย์บอร์ดสั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขแค่ถึงเลขสี่เลขห้านะครับผม ทีนี้ปุ่มสลับปืน นะครับแนะนำก็อาจจะเป็น Q Q กับ E ตรงนี้นะครับ สลับปืนด่วนนะครับ E ใช้เป็นปืนพกก็ได้นะครับ E มาเป็นปืนพกตรงนี้ อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับสังเกตว่ามีรูปเมาส์สีขาวเมาส์สีขาวคืออะไรคือความไวนะครับกดเอามาไว้ด้านขวาขวาอย่างนี้นะครับแนะนำว่าฝั่งขวาขวาของอ่ามือถือกดเข้าไปที่รูปเมาส์ที่หนึ่งมันจะมีความไวนะครับเนี่ยเมาส์มุมมองติ๊กไว้แบบนี้นะครับ ก็คือปรับความเร็วได้ตรงนี้นะครับ กดตกลงนะครับปรับไว้ที่สี่เร็วสุดเลย อ่ะเหลือปุ่มปาระเบิดนะครับผมก็คืออาจจะปรับเป็นปุ่มไหนก็ได้นะครับสมมติผมใช้เป็นปุ่ม ปุ่ม V ก็ได้อะ V นะครับ V ปุ่มปาระเบิดเราสามารถตั้งไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนก็สามารถทำได้ตลอดนะครับกดบันทึก อ่าเดี๋ยวผมเสร็จแล้วนะครับผมลองเข้าเกมให้ดู อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยสามารถเรียกเมาส์มาได้นะครับกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มลูกกิ้งเนี่ยกดเข้ามา แล้วปรับความไวยังไงนะครับกดที่ปุ่มตรงกลางเนี่ยปุ่ม ดี พี ไอ เนี่ยปรับความไวได้ทั้งหมดนี่คือไวประมาณนี้กดทีหนึ่งฮะมันจะช้าลงแล้วกดไล่ไล่ความเร็วไป ว่าเราใช้ความเร็วประมาณไหน เนี่ยก็คลิกได้เลยนะครับ ในสนามฝึกซ้อมนะครับ Training Mode อ่ะเดี๋ยวผมไปลอง เข้า Frontline นะครับ เวลาเก็บเมาส์เข้าไปก็กด เนี่ยกดตรงกลางเนี่ยออกไปทีหนึ่ง เล่นได้เลยครับง่ายมาก ไม่โดนแบนด้วยนะครับผมสามารถเล่นกับคนใช้มือถือปกติเลย ตอนนี้ควบคุมนะครับอันนี้ถ้าโคบ นี่ยิง กระโดดนะครับผมอย่างที่บอกไป รีโหลดปุ่ม R อย่าง ถ้าเกิดเราวิ่งวิ่งไปแล้วเราจะสไลด์เนี่ยปุ่ม C อ่ะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราเปลี่ยนก็ได้นะครับกด เอฟ หนึ่ง เอาปุ่ม C ออกปุ่มสไลด์อ่ะปุ่มตรงนี้ออกไปเอา C อ่ะลืมไปมี ulti ที่ยังไม่ได้วางผมเอา C ไปใช้ ulti แทนแล้วปุ่มตรงเนี้ยผมมาใช้ปุ่ม shift เอานะครับปุ่ม shift ที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม shift เอาปุ่ม shift มาวางตรงปุ่มนั่งอย่างนี้นะครับแล้วกดบันทึก เล่นๆอยู่ถ้าเกิดว่าลืมปุ่มเนี่ยกด เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง ขึ้นมามันก็จะมีปุ่มโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าปิดก็ได้กดอีกทีกด เอฟ สอง หมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วกดชิปเนี่ย เนี่ยสไลด์แล้ว ลื่นมากนะครับ ให้ดูแล้วมันไปตามมือแบบสุดๆเลยอะ อย่างผมผมจำไม่ได้แล้วว่าใช้ปาระเบิดปุ่มไหนนะฮะ ก็กด เอฟ สอง มาดูไปก็ได้นะครับ อ่าเป็นปุ่ม V แล้วก็พวก skill เห็นไหมฮะ ขึ้นตรงเนี้ยเราตั้งไว้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็อย่างเนี้ยผมตั้งเป็นเลขใช้เลขสาม อ่าอันนี้เลขสอง เปิดกล่องนะครับ เปิดรางเนี่ยผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ เราใช้เมาส์ก็ได้ครับ เมาส์คลิกขึ้นมาเนี่ย อ่านี่เลขสี่นะครับ ทำอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ เราสามารถตั้งปุ่มได้อิสระ ใช้งานง่ายมากจริงนะครับ ผมกับ Android นะครับ ตัวนี้ สนใจตัวชุดต่อคีย์บอร์ดแบบนี้ยังไงสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ผมทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ